สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะเรามีคีบนะคะตตัวใหม่นะคะคีบ CX นะคะ เป็นมือสองนะคะ ตัวนี้ สภาพสวยนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ตัวนี้ ติดตั้งรถไถฟอร์ดได้นะคะ ห้าสิบแรงขึ้นไปได้ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ร้านของเรานะคะตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี หรือหากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาแวะดูแวะชมกันก่อนได้นะคะ ตั้งพิกัดมาได้เลยนะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ร้านติดอยู่กับถนนกุดจับสุวรรณคูหานะคะ สามารถเข้ามาแวะดูแวะชมกันได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ที่ช่อง YouTube ภูมินทร์แทรคเตอร์ sale อุ้มหรือช่อง Facebook นะคะภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ